เมฆ
จะเอามาดำมั้ง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน บ่าย
ตอนเที่ยงกว่า
ตอนบ่ายโมงไว้แม่
เกือบจะบ่ายโมงแล้ว
<laughs> โบระห้องอีแล้ว
โบะละหงเหมือนอัง
ป้า อังเมือนเลย
นมโจก
จัดไปเลยจ้าป้า ทีมงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโม ไงเนื้อบ่ายไงนี่เพนไงหกนมโจะโบะละหงเหมือนอัง
อะไรนี้
เธอมาใกล้ๆแม่เธอมา
โอ้จำเควตำซีนเนื้อตำเสร็จ
จ้า
เสร็จแล้วมา
ซ้ายกับซ้ายอยู่ด้วยกันค่ะกับขวามา
เออ ซ้ายขวาไป
เยปี้ไม่มาเหรอ
เยอะมากค่ะ
หักหลบก่อน
นี่ตรง
หนูซ้ายต้องหักหลบนะ
เอานั่ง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 
ซ้ายจริงเนี่ยกูจริงนี่
ช่วยหนู
เมนูโป๊ะลอง
โมโม
เข้ามาเข้ามาจ้า
เอาเมลวันนี้แม่ทำงานบอก
หยุดค่ะ
น้ำพักร้อนไอ้เขียวจบ
ที่บ้าน
จริงนะ ใส่มือสันเอ๊ะ
รับประดิษฐ์ไอ้เขียวไอ้เขียวจบ
ผักสะอม
พี่นนท์ที่ค่ะเอาแซ่บๆเลย
ไม่ไปเดี๋ยวเขาน้อยใจ
ครับนะบางคน
เออ
แซ่บ น้ำลายแตกจวบ
ไม่
หอมอ่ะ
ยังไงน้ำเดี๋ยวบางคนเอ้ยพอ
เทินเทิน
นับจะหน่อยเท่
หลายคนเหรอ
คนเล็กด้วยไม่ใช่เหรอ
ช่วยดู
จุดเนียงอัน
เอ้ยเรนเจียเอ้ย
แกตุบานเกีย
ไม่เอ้ย
มาน้ำมากินนะลูก
ครับ
นี่แอน
เดี๋ยวมาซื้อมาม่ามากินไป
อันนี้
มามาแมวน่ะ
อันนี้นั่งมอง
เว้ย
เหลืออยู่
ขนาด
มาเดิมมาเดิม
จะไอ้กี้ก็ลวกนมจีนอย่างนี้แต่ยิงมันตีซีดีโอยกี้มันกี
ของป้าพาสดของป้าพาใหม่ เข่งละ15ใหม่
15ของยายกับ 15
มาเด้อจ้าพี่น้องเอ
แต่ของแกมันเหมือนไม่สด
้ย
แซ่บหลาย
เลยไม่กล้าซื้อ อยากซื้อเลยเจอบุญของเจอบูด
รถตำแบบ
เอาน้ำจิ้มเหรอ
ลูกหนึ่งเลยบอกครับ
เจอเลยหรอ
วันนี้น้ำจิ้ม
ไม่สู้จะได้นี่เหรอ
เอาไปลอง
ซีละไม้ที่มือเธอ
อะไร ขนมจีนนะ
ผมเผาข้าวโพด
เดี๋ยวบอก
บูด
เอาแบบไหน
กินไว้หมายังไม่กินเลย
บอกแล้วอย่าซื้อเห็นซื้อไอ้ต้มบอกไอ้มันต้มเองบอก
ปวดท้องหมดเลยนะ
ไปเลย
เออ
พระนานเลี้ยงโม่
ไอ้แก้มน้ำแก้มชอบมันไปไหนแล้วเนี่ย
มีแต่น้ำเพลงนะเค็ม
อืม ประจำทำ
มาไปปลานี่จะสลดจริง
ได้เต้มันจะเสลอเงี้ยนี่
กี่เจ๊
เมื่อวานเราก็กินอย่างนี้
ลวกบานยึงเมีย พันยึงเมียราคาดิ
เงี้ยไหมกินคอนโดนโมปีใบทุ่มปี
อืม
ใส่เสื้อ
ไม่เว้ย
ไอ้นอน
จะไปตอนไหนอีกแก
ก็มือเงี้ย
นี่หนึ่ง
ตัวของคงเงี้ยยัง นายเอ็นเครื่องสิบอ่ะ
แกไม่คุยกัน
ไม่
บ้า
ชอบกัน
ไม่ทำหมากอะไรทำตัวเองเด้อ
ทำไมแกเมาหมดเมื่อวาน
ดูถามตัวนก
ก็ได้กินเหรอ
อันเชี่ยทางซ้ายทางขวาเนอะ
มาได้เนี่ย ตัวตราจุดเว้นดักสดำมาตราจุดสดำดักเว้นมา
มาเต้อมสวิงบัดงอ
นี่ ช้อนสดำมา เบอร์ช้อนสดำเบอร์ได้เบอร์น้องได้สวิง
ทำไมมันเหมือนจะเค็มแท้ เค็ม
เค็มคือยุบอยู่นะเว้ย
เออน้องน้องเจาะกีกับน้อง ไปใช้มือก็กระไร
อืม
เปรี้ยว
สะดวก
เปรี้ยวไม่ลุง
อืม
โอ้ยร้อน
โน่ยังน่าหาหน่อย
ที่บ้านที่ถามไม่กินหวานไงตอนนี้
หวานตี
ដាក់ រូដាក់ប៉ោះ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
มันเฮ้ยปีมาก
เผ็ดอร่อย
อะไรแห้งอ่ะ
เขากินขนมจีน
อืม
แต่น้องที่ไปมันชีตัวเอง
หอยหน้ามา
มาป่ะ
เทนอาเกม
กินขนมจีนแล้วเห็นเดินปาดหน้ากล้องเขาไม่ได้ดูหรอ
อืม
แกเมื่อแกมหน้าตีน่ะ
เกมสิบุ
เดินมาอย่างหมดไหว
แกมชอบนะปุ๊ โอ้ฮนา
แกมเฮ้ยแกมบนห้องเด้อ
ไปเรียกพอเอ็นมาด้วยปะลูกปะ
แกมไปเรียกลุงเอ็นมาหน่อยว่ะ
มามา
ตอนเย็นเผื่อลุงเย็นย่างปลาดุกให้กิน
เห็นเขาล้างบ่อแล้วเนาะเมื่อเช้า
เดี๋ยวน้ำ
ถูกความเหมือนวันฝนตกมา
ทีนี้มาแรงเรานู่นไปดูแถวร้านโยต้นน้ำท่วมเลย
หน้าลำโอ
อ่า
ขังตามทางเราไปปุ๊บ
มึงก็นั่งไปเว้ย
เพราะเราไม่มีตอนนี้ไม่มีน้ำขังแถวร้านโยต้นน้ำท่วมคลองข้างๆแกปุ๊บเลย
สบายมาก
ในเมืองมันตกไง
เราหน่อย
เมื่อวานก็กินหมดตั้งเยอะนั่นไอ้เนี่ย
เมื่อวานรถชนกัน
ปีมัดนี่ไหน
ที่ไหน
ก่อนถึงแยกน้องเต่าอะตรงยูเทิร์นเออกระบะกระบะ
บอก
พระบ้าง
รถแรงพระอะไรขับรถ
เมื่อวานเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ที่ไหน
ตรงเกือบถึงน้องเต่าอ่ะ
เมื่อวาน เมื่อวาน
ตรงยูเทิร์นอ่ะ
แต่เมื่อวาน
ไปดูรถพระด้วยหรือเปล่า
ครับ
จึงแม่ทำไม
ไม่มีเลยหรอก มาแกมา
เป็นไง
แกมที่บุนี่อย่างนุ่มน้อง
จะเอ็ดเหรอ
ขนมจีนทำไมถุงหนึ่ง
อืม
แกมเทน
แกหอยเค็ม
เทนเขาก็
ไอ้นอนด้วยแหละก็กินเหลือบอก
โอ้ย
ท่านเหรอวะ
กับข้าวมันคือไหม
สิโตหาโต
ขนมจีนมันไม่ได้นะ
อืมของชอบ
นี่เนาะ
ฮะ
อืม
ไปมา
เขาเอ็มกินโบกบอก
ไปนอน
สิ
เอ็นไม่ได้เรียกบอกพี่แกม
เรียกแล้วนอนอยู่
อ๋อเรียกแล้วแต่ไม่
พักผ่อนบ้าง
เออโอ้ยraคุณเลย ที่สองตีนไป
เล่นตะกินยูโรสกาแอมเต้าที่ก็ไม่เต้าหรอก น้องไง
ข้างหัวตะเนาะ
ดูหน่อย
ข้างหัวตะเนาะ
อ๋อ
ตาช่วง
ตัวเงา
เนี่ยโอ้ยขอคะแนนของคนหนูจริงเนี่ย
พอแค่หนอกคนเขาบนยืนจบ
มอรถอันนี้หนูเอ็นคลาอยู่ตอน
อ๋อ เออ
อ๋อ
มึงกับเขาเนอะ
น่ะเดโมน
ไม่เหรอ
ทะเลาะกับเมียแล้วใช้อารมณ์ขับรถไงแล้วมันก็กลัว
เออใช่
อันตราย
เออ
ตัดตามคนไม้
นั่นแหละ เรามองไม่เห็นเด้
รถนกลุงพันได้โจมี แคล้ว
แล้วนะ
จุกละ
นี่ใครว่าหนุ่มสวยคุณเฮ้ย
นี่แคล้วอ่ะ
เนาะ
นี่ไรฮะ
ตอน มันเพล
รถนมรุ่นมาแล้วอ๋อ
อากาศ6 โลก็มีไหม
อ๋อ
เป็นไรบ้าง
ฮะ
บาได
แล้วยายอ่ะยายเปิดไฟเลี้ยว
บาไดบาจึง
ยายไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวยายกำลังจะเปิดไฟเลี้ยวยายไม่เปิดสักที ยายว่าแล้วยายก็จอดผมก็เลยสวยเลย
เหรอ
เบรกมันเอา
เหรอ
อย่าแล้ว
เป็นไงบ้าง
น้อง
บาไดบาจึง
จอดแล้วมันจะเปิดไฟเลี้ยวน้องแม่
จึง
ยายแคล
มันแม่นะมันน้อง
ยายแคลที่ขายเครื่องซักผ้าเหรอ
เออ
เออผู้คนอ่ะ
ยี่ยายนั้นแกไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยว
อ๋อ เมียตาช่าง
แกขับรถแกไม่เปิดไฟเลี้ยว
เหรอ
ช่างเอช่าง
ห้องเช่านี่นะ
เอช่างเยี่ยมเหรอ
แขนหัก
เออแขนหัก
ข้าวสองพ่อเลย
ชวน ป้าบีบีไปเที่ยวลาวเล่นหมอลำโอ้ผมอยากไปอยู่ครับ
มาสงสัยแสดงว่ารถมาเต็มที่เลยชน
รถหนักแล้วไปปราสาท
อ๋อ เบรกไม่อยู่
แซวพี่บีอยู่
อ๋อ
มาทางซ้ายไอ้ขาวมาทางซ้าย
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไม่เลี้ยวสักที
มาไหมสงกรานต์
แล้วแกไม่เปิดไฟเลี้ยว
มาถึงแยกแล้วจอด
มา
นั่นแหละ
ผมก็ถอยจากข้างหลังเลย
บังแบบล่า
แล้วไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวด้วย
เราอยู่บนบ่อยเหมือน
จาก ไปเที่ยวลาวไหมสงกรานต์ผมหยุดน้อย
แต่รู้คือถ้าไอ้รถใหญ่
เดี๋ยวจะมารับที่หน้าด่านว่ะ
เยอะจอดเนาะ
แต่ผมหยุดน้อย
เยอะจอดมันเมื่อไฟเลี้ยวของจอดกันนาเปล่า
เดี๋ยว
มา
มันแม่
มี
มาไม่อะไร
รู้ตามกรอยมีคนไหนใส่
มีใบขับขี่ไหม ฮะมีใบขับขี่ไหมล่ะ
เนี่ย
ไม่ถูก
โอ้โหลุงก็มีแต่ประเภทหนึ่ง
มีรู้ตามกรอย
งั้น
มีคนอ่ะใส่
ไปโซนเสียตังค์อีกแล้วสิ
ก็เหมือนเย็ดหมอ เวลาเลี้ยวเห็นหนูไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยว หนูกับยูคิดก็
เบื่อได้นี่ค่ะ
เดี๋ยวมามุยเนอะชี
สวยด่ะ
ขับรถเปิดไฟเลี้ยวหนูโมโหนะหนู
รถซอไม่ลือ ซอไม่ตาดิ
เออ ดอนแยกเหรอต้องจบเสียได้หรอ
ตามเนื้อ
เอา
ของนะ
คุณมาเฮ้ย
ก็โตโตเลยโจ
แล้วเกิดมันยอมเลี้ยวก็จอด จอดไปที่อะไรโม
ชอบกับชนเลยเนาะ
ตัวนั้นชวนเลย
เออ
ก็ไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวแกไม่เคยเปิดไฟเลี้ยว
โมตอง
ก็จอดแล้วก็นั่งมุดตามแยกกันชวนเลย
นั่นแหละ
อ่ะปลดจบจริงนะมุดความจะรู้นะก็จะทำแยกก็มุดเกิด
เออ
อ่า
อ๋อจอดตรงนั้นพอดี
แต่ว่าสโรเวีย
ตัวอันจอ
ตรงนั้นบ่อย
สโร
คนเวียนะ
ลอย
เวีย
อีขนาดตรงนี้เลี้ยวไม่เคยเปิดไฟเลี้ยวเลยเขาพูด มันก็สมควรแล้วแหละ เออเลี้ยวเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยว
ยิงปลูกไอ้ยิงรถตรองแล้วซอยเคลียร์ของยังมันเบ้นะมันเอา
เอาอยู่เติมใบมึง เอาอยู่จะไหน
เอาอยู่
ปูนเหรอ
เออ
ปูนหมักเหรอ
โอ้ยแซ่บ
อ่ะแต่เมื่อ
เขาแกไม่บ่นบ่
แกอุตส่าห์เดินตามส้มตำมานี่
โอเค การเรียนรับผิดชอบ
จึงรถบันรถ
ฮะ
การรับผิดชอบ
บันรถอ้อย
นี่รายชื่อการรายชื่อเนาะ การกิจการ
อ๋อ เออครับ
ไม่เพราะรถเขาชั้นหนึ่งไงรถสิบล้ออ่ะใช่
น้อยการกิจการบัถ้า
ประกันอย่างเดียว
เราอย่างเดียวบัถ้าอย่างเห็นบ้านก็มันก็กินย้อนก็จะฟ้องอยู่
ไปฟ้องเอาจาก
เนาะ
เหมือนไอ้พีทอะเนาะ
ต้องฟ้องเอาถ้าคุณอยากได้
เขาให้ไปฟ้อง
กลางมะพร้าวมัดละ50 บาท
เยอะกว่านี้ก็
แต่เขาไม่กล้าไปฟ้อง
ต้องจัดการหมดเลย
ได้สนับ
ฮะไปเหรอ
ซื้อมาสองมัด
ลำดับอันละบาท
ปกติมัดละ20เนาะ
อะไร
อืม
เราแบบมัดละ50ไอ้มัดก้านมะพร้าวนะ ซื้อมาสองมัดให้เฮียงห่อ
เก็บเอามาเนื้อลุงเฮอ
ข้าวต้ม ไปลาว
ไปหอนุ่มบ่
จ้ะ ให้ไปให้เฮียงห่อให้ไปลาว
นี่บ่
เลี้ยงกินมีแต่ สลัดโดงอยู่อย่างนี้ว่าสลัดมีแต่สลัดเจ๊
โอ้
ที่ชิตะ
ไอ้เจ๊กินสลัดตัวชีเต้
ข้าเราเรา
ถ้าไม่เกิด
ที่ต้องหลัง
เออ
ลำแก้เหยนี่จะอันติดอันเหย
เหมือนจะเล่นจะเออหน่ะเต็ง
29 30ลางานเด้อเที่ยวหมอลำ
เอา ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ปะ
ลาได้ที่ไหนขนาดนี้ลายัง2-3 อาทิตย์น่ะถึงจะลาได้เลยเรื่องมากยิ่งหายเลยจะตีกันอยู่แล้วนี่ คนอื่นลาได้เนอะอย่าปีแต่หนูว่าแม่งมันไม่ให้ลาเลยมันเป็นเหี้ยอะไรมัน
จะมาว่า จะมาว่า ชวนใน เมย์มาเที่ยวลาวหน่อย
เองไปลาไปแล้วใครจะดูคุมลูกน้องล่ะ
เออ
โรงงานระดับ ครูฝึกแล้วน่ะ ระดับครูฝึกแล้วก็เจ๊งเลย
คนอื่นแม่งลาได้ดีชิบหายเลย
แบบ
อืมอืมอืมใช่ไหม
ยายเปิ้ลเปลวไปมา
อิ่มแล้ววันนี้
นี่มันแปลสมาเอาเจจัดการผู้จัดการเต็ง
เออระดับนั้นคือตะฝรั่งเลยเดี๋ยว
บ้านดอลชุดวัดคุมเติมไงเนี่ย
มันแปลโตคุมเต็งมันใจเลย
หน้านองนานเกิน
เงี้ยซอยแบบ
โอ้บัตรคน
อืม
ได้กินข้าว
มาเป็นรายการแล้วจ้า
มาปูนมันเหย เอาแบบที่เออ
เดี๋ยวไม่โต แต่วันนี้
งั้นก็ยังไง
อร่อยปะ
เขาก็เหรอนะ
อืม
ในสู้บันจึงเสล
เผ็ดอ่ะ
ต้องบันกันใน
สู้ค่ะ
โดน
แล้วก่อนไม่ได้หรอวะ
กินรอบแรกเมื่อกี้โดนกะไอโดนอะไรนั่นมันอ่ะก้างมันอะก้างมันนะที่ก่อนเนาะ
เนี่ยก่อน แค่ฟัน
กระดิ่งอ้วนอ่ะ
เยอะต่อไหม
โลละ80
บอก
อืม
ย้ายมาบอก
มา
มีเลี้ยงซื้ออย่าง
ยัง
ยัง
ยีเนียงไปวัวอ่ะไปนี่ไงไปเพียกู
ยังก็มันกินทุกโอยตามมารวยหน่อยเองก็มันตาม
เอ้า มีเลี้ยงบอกให้ซื้อให้ไว้ให้ตัว
ไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอก
เมื่อวานน่ะ
ยังไม่ได้บอกหนูไง
มีงานหรือเปล่าวะ
พี่จองเขาเดินมา
ไม่ได้ยิน
ซื้อไว้ให้เลยว่าอย่างนี้
เขาบอกไม่บอกหรือว่า
แต่พี่เขาซื้อกิโลหนึ่งแต่แม่เลยซื้อ
บอกพี่เจ้าเลย
ครึ่งกิโล
เออก็ไม่รู้ว่าแกจะมาด้วยแหละ
100 100เหลือ5 บาท เลยว่า จะได้จะเอากิโลหนึ่งมัน
แต่ซื้อไว้ให้เลยค่ะ
ตังไม่พอ
เดี๋ยวก็ให้เงิน
เราก็ไม่รู้เนาะ
ว่าปลาร้าที่พี่นนท์ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยจะตำไปแล้ว
ลูกอันนอร์ใหญ่ท้ายจะไม่รู้มีแต่ดอก
ก็เลย
ลูกอันนอร์
แต่อีเดินขายเมื่อกี้เลย
ดก
ถุง20 บาท
แต่อีเดินขายเมื่อกี้เลย
เรียกตีนคนตีมัน
รุ่นตะเบื้อง
ถ้าซื้อมามีแต่ดอก
ติดไฟไม่ได้เท่าไหร่
มันมีใบมีแต่ดอก
สวยแล้วล่ะ กิน
มาหมดแล้วมั้ง หมดหรอ โอเค
ยังมึงเคลียร์ใจก็ยัง
กินได้ก็อร่อย ให้แห้งกิน
มันติง
ดูอ่ะมันไม่สุกอ่ะ
อันนอระ
มีใบดองเลย
ลวกกับบางอย่างเปลือนเอ็ด
แค่ห่าง
ตอนเราต้องเจริญ
อืม
แต่ไม่ต้องเซลตะลูกนะ ចាចេះឆាន់ណាលក់នេះផងសល់គ្រឿងបាញ់វឹងផងអូយជីបានលក់មកបៅជីស្នេហ៍ដាំខ្លួនជីដាំលក់ថាអូលក់ឡើង
เดี๋ยวครับ
ไม่ใช่หน่อไม้ออกแล้วบอก
หน่อไม้โอ้ยเกลือแล้ว
គឺឡើងម៉ត់
เออ
บอก
ដើមម៉ត់គួលហើយ
แต่เอ็นเกลือเลย
อ่ะข้าวน้ำผมแล้วบอก
เสร็จเลย
ทำหน่อไม้ก้อนหน่อไม้เอาออกมาแล้วบอก
ยังเตนเอาโซทะลุจน เคยได้ดูหรอก
หน้ามันโล่งมันเป็นโตแล้วนี่มันโล่งอีก
หาง่าย
ไม่รู้หรอกพาเตนไปหาไป
แกงเราเอาทิม
ไปอ่ะ ไปดูไปบ้านเขาได้ดู
ลาเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ควันหนองหูค่ะ